ครับช่องเด็กบ้านนอก Channel เดี๋ยวผมตำนะ เว้ยผมชง
โอเคครับ
เหมือนมึงเลย จ้างไปติดตามดูบังดูจะไหม ครับกับช่องเด็กบ้านนอก Channel
โอ้หวัง
มีหนังแดงแล้วจะกินน้ำช่วง มีน้ำช่วงแล้วจะกินน้ำแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูดังมึงม่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงเพราะหัวแดง
วันนี้เปลี่ยนชื่อช่องมาแล้วฮะใครเปลี่ยนครับ
ครับ
อ๋อถอดแมสได้แล้ว วันนี้เราจะมากิน
วันนี้จะมากิน
มะขามครับ
มะขามนะดูครับ ต้องมาใกล้ๆครับมาดูครับ
พอแล้วผมตอนนี้นี่แจ่วผมตำนะ เว้ยผมชง
มะขาม โอเคครับ
ไหนคุณไอซ์กินหมดครับตากล้องกินหมด
วันนี้เรามากินกันครับ กินเลยครับ
ก่อนอื่นแจกว้าผมก่อน
กูได้
คุณไอซ์ด้วย
ไปได้เหี้ยใครตัด
มึงอะ
กูไม่เกี่ยวนะ
No.
ดูคำแรกทุกคน ใจเกิน หมานี่มึงมาทำไมเนี่ย
หมาบ้า
เหมือนมึงเลย ตอนแรกว่าจะไปใส่เบ็ดฮะ ทำไมครับถึงไม่ได้ไปคุณไป ทำไมถึงไม่ได้ไปครับ
พ่อตะกล้องครับ
ใช่แล้วมันโง่เนาะ
ผมก็ไม่อยากจะบรรยายนะ
บันโย เขาแหละ
Nope.
นี่เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึง
เนื้อ
กินใต้ร่มเงาแสงเทียน แสงไฟ แสงเสา
เท่าไหร่ คนดู
ทำจิ้มไงทำบอกเข้าไป
แค่พันศักดิ์
Okay.
คงจะรู้กันอยู่ครับว่าพันศักดิ์คือใครครับ
ผมครับ
นี่ครับ โคตรสมมุมอ่ะ
โคตรเลย
โคตรน้อยอ่ะมะขามดูดิ
มันของใครนะ
มากล้องแล้วก็ไอ้เหี้ยเนี่ยมันกินก่อน
ดูคุณพูดสิครับดูคุณพูดไอ้เหี้ยสิเกินไปปะ
ดู เห็นไหม
นี่เขา8 ล้านวิว ทีนี้ไม่ได้ใช้เงินเลยนะเนี่ย
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ไม่เหลือจะแดกแล้ว
ไอ้เหี้ยเขาทำ YouTube แม่งรวยขึ้นรวยขึ้นเพราะช่องกูทำจนลงจนลงไอ้สัส เกินไปปะ
เฮ้ย
เดี๋ยวมันไม่จริงหรอก
เหี้ยเราเอามันจริง สัตว์
อร่อยจัง
เฮ้ย
อยู่นี่
พี่หยอกครับ
ดูคำนี้เน้นๆครับคนดู
Okay.
ขอ คนดูผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปครับ
เพราะว่าใครเพราะใครครับ
จะเดือนหนึ่งนะครับ
เพราะไอ้เฮียตู่ครับ ไอ้เฮียนายกแม่งคุย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เว้ย ทำไมถึงประเทศรัสเซีย
มึงพูดไปแล้วนะตู่เมื่อกี้อ่ะ
เขาชื่อว่าตูสมิโตย
อ๋อ แม่ง จะสิ้นเดือนแล้ว
มันไม่สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ
นะ เหมือนมึงเหวออะ
มันติดหีครับ ตัดได้ จะสิ้นเดือนแล้ว เฮ้ยเจ็บท้องอ่ะ
พอนิดหน่อยคุณไปกินเสร็จเขาจะไปวิ่งต่อนะเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาคนดู มันแสบท้อง ไม่มึงจะวิ่งไหมอ่ะ
วิ่งครับผม รักษาหุ่น
มึงไม่วิ่งให้กูดูนะ
รักษาหุ่นรักษาที่ สาวติดตึมสาวโปรโมท
Nope.
โคตรอร่อยอ่ะโคตรกรอบอ่ะ
อะไรก่อน
นี่
Because I know some
ไม่มีอะไรครับ
คุณดูคุณก็ดูสิ
ผมบอกว่าจระเข้เมื่อกี้
มันบอกไข่กันเลยเอา
จระเข้หันไงหนังมันกรอบไง
มันหนีเลยเนาะ
ไอ้เหี้ยกูกิ๊กอย่าตัด
โอ้ยแสบตา
ความรักเข้าตา
อ้ายนี่เป็นผู้บ่าวกรรมกรอินลาวคนงามบ่อ่อนสอนต้นทุนชีวิตของอ้ายมันบั่นทอนทำงานหาเงินไปวันวัน
จัดไป
นะ เหมือนมึงเหวออะ
ผมเคยเบิ่งบ่บักลุงโคโค่
ไม่
ไหม
Nope. ปัง
มึงจะค้ำทำไมวะ
น้ำแร่นั่นน้ำแร่มิเนอรัล
มาหาน้ำมันอย่างอีกแล้วนะ มึงจะเบิร์นทำไมวะ
อะไร ใครมีใจก็ทักหาผมได้นะครับผมส่ง ขอ วาร์ปหน่อยครับ วาร์ปอันนี้ Facebook ครับ IG Line
คนดู คลิปนี้ผมจะไม่ได้ตัดนะครับ
หวังแบบ
Okay.
ไม่งั้นผมก็จะ จ้างนะ
เงินได้เยอะกว่าเพื่อนนะแต่ว่าขี้เกียจนะ
นี่นะครับดูคนดูผมมีเรื่องจะพูดให้ฟังนะ มันนอนตื่นเที่ยงคิดเอาผมเรียกให้มาทำคลิปเนี่ย
คนดูเขารู้
ตื่นเที่ยงอ่ะ
ว่าผมตื่น6 โมงเช้า
ไม่ครับ
No.
เดี๋ยวผมจะขึ้นแชทให้ดูนะครับ เป็นไง
สรุปเราไม่กินมะขามเรามาขายกันเนี่ย
กินมะขามเพื่อน
ป้อนตะกล้องหน่อยสิ
ไม่เอาตะกร้องมันเหรอไม่เอา
ไม่ผมให้มันกินน่ะ
โอ้ยมันเปลืองเพื่อน
เพื่อนกูเนาะ
ดูดิคนดู
อาปากกิน
Nope.
เห็นไหมเพื่อน
โคตรไหลเลย คลิปหน้าเรา คลิปหน้าคนดูน่าจะไม่เจอเราแล้วนะเพราะว่าช่องบิน
ก็คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะครับก็
ถ้าไม่ได้เจอก็อย่าคิดถึงนะครับ
ขอฝากเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe นะครับ
ครับผม
บ๊ายบายครับจบคลิป
ถ่ายครับ เกินไปกินก่อน
พูดเล่นไอ้เหี้ย
ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง แต่ละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
ข้อครับ โอ้เล่าดี
มีชาย3 คน
แม่งเน้น
อยู่ในป่า เขาเจอ
ๆคำนี้คำโต
เขาไปเจอกับเสือ เสือตัวนึง ที่อยู่ในป่าเหมือนกัน เขาบอกเสือว่า เสือ
เหี้ย ตัดโอม
เผ็ดจัง เริ่มเผ็ดแล้ว ดูคนดู
Nope.
มาคำนี้ให้คนดูทุกคนครับ
Okay.
มึงอย่าหิวกันนะไอสัตว์เดี๋ยวคุณจะลงสัก 5-6 ทุ่มให้พวกมึงดู
เหมือนกูบ้าไอ้เหี้ย โคตรเผ็ดอ่ะ เขาพูดน้อย กินอย่างเดียวเนาะคนห่อ
พูดน้อยซอยเย็ด
Oh no.
พูดน้อยซอยเย็ด โอเคบินจริงๆเลยช่องกูบินแน่เลย เหมือนของคุณปายเลยครับน้อง
No.
คุณดูก็ถ้าผมได้ซื้อกล้องใหม่นะครับ
อย่างกู ไปห้ามมาไปที่เหลือ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
อย่างตัดอีกแล้ว
ไม่ตัด มึงก็ตัดอันนี้เสียงออก
No.
ถ้าผม ได้ซื้อกล้องใหม่เนาะกับเพื่อนผมเนาะ
จะมีซีรีส์ให้รับชมครับ
ซีรีส์ครับ
Okay.
หนังโป๊อ่ะ พูดเล่นนะไอ้เหี้ยช่องกูจะบินจริงๆนะ กูก็ทำให้เจ้าของตัดยากเนาะบัดนี้ เผ็ดทำไมดูกูป้อนเอง
เบา
君の虜になってしまえばきっとこの夏は
หนี มา
ผมอยากบ้านนะครับ เดี๋ยวแฟนเขาจะหึงนะครับ
ใครแฟนผม
หรืออีหยังเขาตาวะ
โฟร์โมดครับความรักไง
ไม่ใช่
ไอ้ใจงี้เขาตา
ไอ้
บิน
เนี่ย ขนาด ช่อง1 ล้านซับ200,000ซับเขายังบินไปแล้วนะครับขนาดเขาไม่ได้พูดคำหยาบแบบนี้นะครับ
ต้อง
ช่องผมโชคดีขนาดไหนครับ แม่นว่าเพื่อน
ที่มีพวกเหี้ยมึง
น้ำหน่อย น้อง โอ้แม่ง
โอ้ไปแล้วอย่ามานะมึง ไอ้เนี่ย พี่ใส่เกิบดาวเทียมแต่พี่ก็สามารถเตะหน้าน้องได้นะ ยิงไหม
โคตรอร่อยอ่ะ
ใช่ฮะ
กูอยากกินไก่อบฟางมากเลยตอนนี้
เวลากันน้อยขอบกู
อ๋อเพื่อนคนละชิ้นไปเลย เจ็บท้องมากเลยนะคนดูนะ อย่าหาทำนะแบบว่า ไม่ยังไม่กินข้าวแล้วมากินอะไรแบบนี้
มาเด็ดบักขามกินเหมือนเป็นบ่ชอบเลย
มันไม่ชอบยังไงวะ คำสุดท้ายเพื่อท่านผู้ชม คนที่รักผมและไม่รักผม
Nope.
คนที่หีอ่ะ ไอ้เหี้ยอย่า
Okay.
ก็วันนี้ก็ อุ้ย ตะกล้องมันแบบว่า
ตะกะ
จะไม่กินอ่ะ
เจอกันคลิปหน้าคุณโดน
อย่าพาว ไอ้เหี้ยคุยเลยวะ
ไป กูคลิปตอนนี้ได้อยู่ดิ
ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว
ตายแล้วแมงโคตรละหมอง
โอเคสำหรับคลิปนี้
พวกคิกเอาตัวอยู่แดกนะ
อย่าพาว
ก็ ถ้าใครชอบ
อย่าพาว ก็เดี๋ยว จะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับทุกวันนี้มันก็ลงเรื่อยๆไม่ได้อะคนดู ไอ้เหี้ยดูมันเล่นดิ
กูก็ต้องล้างดิ
ทุกวันนี้มันลงทุกวันไม่ได้ครับเพราะว่า
นะโมตัสสะ
นี่ไง นี่ไงกูใส่อยู่นี่ไง
ภะคะวะโตอะระหะโตสัม
โควิดอ่ะ
สัมพุทธัสสะ
ก็
เอาเลยครับเอาเลย อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมา
สำหรับคลิปนี้นะครับ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโต
ก็ คลิปมันจะยาวนะครับอย่าไปฟังมันนะครับ
เวตานังอุปติ
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
อิติตังปฏิตังตุมังเจ โอเค
อย่าลืมกดไลค์
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดี๋ยวครับ
แชร์กด subscribe
ว้าวกู
กูได้ ตะกล้องด้วยตะกล้องด้วย
ไปด้วย
อุ้ย
วาร์ปหี
อุ้ย
โอเคครับทุกคนไลค์กดแชร์กด
โอเค
subscribe ไปเฮียมันผี
โอ้หวัง
มีหนังแดงแล้วจะกินน้ำช่วงมีน้ำช่วงแล้วจะกินน้ำแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูดังมึงม่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงเพราะหัวแดง